รักพี่บีมไหมเนี่ย
นับ
รักเนาะ
แม่มิม
เออ เอาไว้
ไม่ใช่พี่มิมใช่ไหมแม่มิมใช่ไหม
อืม พริกไม่แตก
พี่ไม่เจ็บใช่ไหมพี่แพ้ใช่ไหม
อืม ใช่พริกแห้งพริกไม่แตกแสดงว่าพริกมันไม่เผ็ด แสดงว่าปลาทูไม่เผ็ด เรากินปลาทูน้อยเดียวพอแล้วเนาะ อ๋อปลาทูเค็มมากเลย อืม
อืม
เอาอีกใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาอีกเคี้ยวเคี้ยวอันนี้กินอันนี้ให้หมดก่อน
เดี๋ยวถึงห้องเดียวนี้
เก่งมากเลยอยู่ดีๆกะอยู่ดีๆกะข้าวในท้องพายุเมาหัวแล้ว
เร็วๆเราบัวบัวบัวไม่กระชู
อืมถ้าข้าวในท้องเนี่ยเมาหัวเดี๋ยวพายุจะอ้วกออกมานะ รักพี่บีมไหมเนี่ย
นับ
รักเนาะ รักมากไหม
อืม
วันนี้วันนี้พี่บีมไปโรงเรียนพายุไปไหน
มา ไปดำนม
ไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ไปดำนม
ไปไหนนะ
ไปดำนม
อ๋อไปกองลมไปทำอะไรกองลม
จะไปไปเที่ยวนะ
ไม่ใช่ อืม ได้ข่าวว่าตื่นนอนนี่อยากไปหาแตงโมเลย
มา มามามาเพื่อนมามาเพื่อนเห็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 นน้ำเยี่ยมของของพี่บีมหน่อยอ่ะ
อ๋อ อยากไปเรียนกับพี่บีไหม
จะไปเหรอ
โอ้เดี๋ยวไปเข้าอนุบาลที่กองลมไหม
เราจะมา
ได้ไหม
ที่ไหน
ได้ได้โอเค ครูครูของ ครูอนุบาลที่กองลมสวย สวยมากเลย
คุณอ่ะ
ชื่อครูดาวนี่ ชื่อครู
คุณอ่ะ
แอน ชื่อครู จอย ชื่อครูหยก แล้วก็ชื่อครูอะไรอีกนะเออมีแค่นี้แหละ อ่ะกินน้ำซุปด้วย อืม อร่อยไหมครับ
ไปเล่นจับเหนียว
อืมพายุจับคงเร็วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่มิมยกให้เอา อ่านั่งนี่ อืม
对呀。
กินได้แน่นะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด ค่อยๆกินนะไม่ต้องตักเยอะเดี๋ยวหก <laughs> อร่อยไหม
กินไปชูหน่อย
เอากินไปช่วยด้วยดูดีๆนะมันมี มันมี
นี่ไงอ่ะ
มันมี
ทางหัว
กระดูกนะ
จะหลุมใช่ไหม
ใช่
ทำทำไมปั๊มชอบเราจับใจหลุมอ่ะ
อืมใช่มันปลามันมีกระดูกทุกตัวแหละ
อ๋อ
อืมมาเดี๋ยวพี่บิมทำให้ดีกว่า เดี๋ยวไว้อาหารอะไรที่มันไม่มีกระดูกพายุค่อยกินเองเนาะ วันนี้จะกลับไปกินข้าวที่บ้านอยู่ไหม
ไม่จับแน่จะกินที่ตรงนี้
โอเค
ดูเลยมั้ย
พี่พี่มิ้มนับพนมไหม
กิน รักสิพายุล่ะรักพี่บีมไหม
นับ
อืม
หนูหนูดูอีพี่นกทำไมมาเป็นแบบนี้อ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวล้มไปข้างหลังอ่ะอาปาก อืม รักพายุนี่ต้องรักรักพี่บิมต้องเรียกพี่บิมว่าแม่นะ
แม่มิ้ม
เออ เอาไว้
ไม่ใช่พี่มิ้มใช่ไหมแม่มิ้มใช่ไหม
อืม อร่อยไหม
พี่พี่โดของใครอ่ะ
พี่โดของพายุไง
อ๋อ
เนี่ยคนนี้ก็พี่โด พี่โดพายุเออพี่โดจอปุ เข้าใจไหม พี่โดพี่พี่โดแม่บีมอ่ะ คนนี้
พี่เนาะพี่โดของพี่ดู
อ๋อพี่โดพายุโอเคโอเคได้หมดได้หมด
อืมมามาพี่โดมามาหาพี่โดคุบมัมเนี่ย
อ๋อ
เป็นพี่โดของพี่ดูเนี่ย
อ๋อ <laughs> เออพี่โดไปหาพายุทุกวันเลยก็เลย
เราจะ จิ้มนี้
อ่าโอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเข้า
ไม่ต้องเอาข้าวเหรอ มันเค็มเกินไปนะถ้าไม่เอาข้าวเอากินนิดเดียวงั้นนะนะเอามาอ้าปากเลย
เอาเอาเอาเข้าเนี่ยเอาเข้ามามันเค็ม
เอาข้าวด้วยงั้นนะเอาเยอะหน่อยเนาะ
มันเค็ม
ใช่มันเค็ม
ไปชูที่ไหนมา
ซื้อที่เชียงใหม่เลย
ใช่ไหมไปชูกับใครอ่ะ
ไปซื้อกับเนี่ย ผือ
ภูมิใครอ่ะ
ผือพายุ
ลูกพัว ลูกพัว
อืมเอาผือ
ภูมิไปด้วยกับใครอ่ะ
ผือพายุ ผือพายุคนเดียวสิ
โอ้ย
อืมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปลาทูไง
ไปชูกับใครอ่ะ
เออเออ อร่อยไหม
อ๋อ
อร่อย